ครับ สวัสดีครับ แสนสุขชาแนลมื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการลงแหจับปลาที่บึงคำบะครับ บ้านบึงอุดม ตำบลนาอุดม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสื้อสีเขียวๆ ขึ้นแพครับ บัตรในราคา 400 บาทครับ แล้วก็อยู่ฝั่งจะเป็นลักษณะของเสื้อสีม่วงครับ ราคา 200 บาทครับ มื้อนี้เต็มความจุเลยละครับ แห เซียนแหเซียนสะดุ้งทั้งหลายครับ เพิ่นแบ่งโซนครับ เสื้อบ่พอขาย จนได้ถอดเสื้อกรรมการหมดแล้วครับ ขายให้มื้อนี้ เกินความคาดหมายของทีมงานผู้จัดเพิ่น ชาวบ้านจัดเองครับมื้อนี้ เพื่อการกุศลนะครับ แหฝั่งเสื้อสีม่วงเนี่ยในราคา 200 บาทครับ แหฝั่ง 200 บาท สะดุ้งครับ สะดุ้งฝั่ง 200 คือกันครับ แหแพเป็นเสื้อสีเขียวเด้อครับ ราคา 400 บาท สะดุ้งกระเดื่อง 1,000 บาทครับ คาดว่ามื้อนี้น่าจะทะลุเป้าถึงแสนแน่นอนครับ เนี่ยครับ มาดูบรรยากาศครับ กรรมการขออีกเพลงหนึ่งว่าซั่นครับ ก็รู้สึกว่าเต็มความจุครับ ในพื้นที่ 21 ไร่ครับ ปลาที่ปล่อยนี่ทราบข่าวมาว่าปลาบึก 400 ตัว มารอลุ้นกันครับว่าผู้ใดจะเป็นเจ้าของปลาบึก 400 ตัวเนี่ย ลักษณะหนองนะครับ จะมีตรงตื้นนะครับ ตรงที่จุดยืนก็มีนะครับ จุดยืนได้ก็มีครับ ก็ถือว่าเลิกเกินไป เนี่ยครับ ยืนก็มีครับ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นหินดานว่าซั่นครับ เป็นหิน ตั้งก็ตั้งบ่ค่อยได้ แพก็บ่ค่อยอยู่นะครับ ก็เลยมีทีมเซียนเพิ่นไปยืนหว่านนะครับ น้ำบ่เลิกครับ ในระดับเอวครับ ทุกคนก็ใจจดใจจ่อนะครับ นะครับ สะดุ้งกระเดื่อง 1,000 บาทครับ เอาละครับ ทราบว่าก็คงได้ถึงเวลาแล้วครับ มารอลุ้นกันครับ แหแรก แหสอง จะเป็นจังใดนะครับพี่น้องนะ
ผมก็บ่มีแนวหลาย เราก็ขอบุญขอบคุณ
หลายคนก็คงเตรียมพร้อมแล้วครับ เอาละครับ
มาซอยกันมื้อนี้
ช่วงเวลาเราระทึกใจมาแล้ว
เฮาถ้ามาโดนคงมาฮอดแล้วนะครับ เฮาก็สิได้รับนำกันนะครับ
เอาละครับ โอ้โห
สอง สาม
เอาละครับ ช่วงเวลาแห่งความเราระทึกใจมาแล้วครับ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับ บึงคำบะบัดนี้ สะดุ้งแรกเป็นจังไดครับ แหแรก สะดุ้งแรก คอยมาลุ้นตัวปลากันครับ โอ้ พี่น้องครับ มาเบิ่งครับเนี่ยครับ สะดุ้งขึ้นแล้ว สะดุ้ง นี่แหละครับ มาเบิ่งตัวปลากันนะครับ มาดูที่แหฟางดูครับ มาดูแหฟางบัดนี้พี่น้อง โอ้ ปลานิลครับ ปลานิล เอาละครับ แหแรกอีพ่อหมานแล้วครับ
เอาปลาขึ้นมาครับ
มารอลุ้นพื้นนี้ครับ
มันหมานจะปูทุกคนแล้วครับ เพราะว่าปลาบึกมันหลายดีๆ เลยครับ ในบ้านแน่นอน
รอลุ้นครับ พื้นนี้เป็นจังได แหแรกครับ แหแรก
ขอบคุณ
โอ้โห โอ้โห นิลครับ นิลไซส์สวยๆ 3 ตัวโล 4 ตัวโลครับ
ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน
โอ้ ครับพี่น้องมาเบิ่งโซนด้านนี้ครับ สะดุ้งกระเดื่องครับ กระเดื่องใหญ่ โอ้โห น่าจะเป็นปลาบึกครับ ไซส์สวยๆ เลยครับ นะครับ ปลาบึก 400 ตัว ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าโตงามคักครับเนี่ย น่าจะ 2 โล 3 โลได้ครับ สะดุ้งกระเดื่อง นี่ครับ ฟังโซนสะดุ้งครับทางนี้ เอาละครับ ปลาบึกครับ มารอลุ้นทางนี้กันครับ ริมฝั่ง โอ้โห มาดูทางนี้ครับ ดิ้นครับ โอ้โห นวลจันทร์ไง นี่นะครับ สะดุ้งครับ สะดุ้ง สะดุ้งใหญ่ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ หมาน สะดุ้งพื้นนี่หมาน เออ ตรงมุมโค้งพอดีครับเนี่ย โอ้ย พี่น้องครับ มาเบิ่งสะดุ้งทางนี้ครับบัดนี้
ไปจอย เป็นไงครับเนี่ย ยังไปจอย
เป็นตัวปลานิลนะครับ ทางนั้น อุ้ย นิก เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เซียนฟังเพิ่นเฮ็ดแล้วบัดนี้ นิกตีนบ่ดีบ่อยู่ มีขาดแท้แฮะมื้อนี้ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้โห ปากมั้ง แหเดียวแหคุ้ม คุ้มแท้แหนี่ เอาละ นำคุ้มมาอยู่ครับ นำคุ้มมาอยู่ ทำอะไรอยู่คนเดียว หม่องนี้คุ้มเลยล่ะครับ บัตรฟัง 200 เนี่ย เอาละ เอาละ ทีเด็ด ทีเด็ด เอามา นะครับ เซียนไส้เป็นยังไงเนาะ นั่งหันหลัง ถัดกันไปก็จะเป็นเซียนเนตรครับ ผู้คร่ำหวอดอยู่กับวงการแหครับ หนองใดบ่ค่อยพลาดปานใด ไปทุกหนองครับ เรื่องหมานบ่หมานก็คือบ่มีขาดทุนครับ ได้ตลอด เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้โห ปลานิลสวยๆ เห็นนั่งหน้าแหงๆ หมายถึงอิหยังครับ เซียนท่านเนี่ย ปลาบึกเข้าสอบครับ ฮะ ได้ปลาบึกอยู่บ่
แม่นครับ ถืกเที่ยเดียว
อยู่ไสล่ะ โอ้ มาแล้วครับ พ่อใหญ่เรื่อง ได้ยินข่าวว่าปลาบึกห้าตัว ไปเบิ่งตัวปลาบึกกันครับพี่น้อง โอ้โห มาแล้วครับ ส่งสัญญาณมาแล้ว ไปพี่น้อง ฟ้าวเฮา ฟ้าว สิได้ปลดหรือสิได้เปลี่ยนแหเนาะมื้อนี้ครับ โธ่ เอาอีกแล้วครับ อีพ่อเรื่อง อีพ่อเรื่องเอาอีกแล้ว หนองใดหนองนั่นครับปีนี้ โอ้โห ปาดดีโดพี่น้อง บาทเดียวบ่พอมื้อนี้
บาทเดียว
โอ้ย พ่อเรื่องเฮ็ดอีกแล้วครับ โอ้ มันจังไดจังมาอยู่คักอยู่แน่แท้ฮะ เกี่ยวกันอุลุอุลุมากันได้บ่ครับพี่น้องเอ้ย
มันบ่ยังขาดเบิดเลยว่า
มันเป็นแหพีอีบ่ครับเนี่ย
พีอี
สุดยอด สุดยอดครับ สงสัยที่ปลดบ่ได้ล่ะเนาะมื้อนี้เนาะ
ให้แม่มาซอยแล้ว
มาเด้ออีแม่เด้อ <laughs> ครีมก็ซอยบ่ได้นะครับมื้อนี้ <laughs> นี่แหละครับ หนองใดหนองนั่นเพิ่นจะติด 1 ใน 5 ตลอดครับ ผู้ทำน้ำหนักสูงสุดของหนองครับ พ่อเรื่องนะครับ ผู้ช่วย ต้น อันนี้เฉพาะอยู่เทิงแพเด้อครับเด้อ แต่อยู่ในพุ่นก็พอแฮงแล้วเด้อครับ อยู่ในเข่งเพิ่นพุ่นครับ อยู่ในตาข่ายดักปลาเพิ่นพุ่น ฮะ โอ้ย <laughs> นี่แหละครับที่เด็ดของเพิ่นเลยครับ พ่อเรื่องครับ ที่ใดก็บ่ค่อยพลาดปานใดละครับ เพิ่น คันพี่น้องมาเห็นหนองใดเด้อครับ คันเห็นเพิ่นนี่อุ่นใจได้เลยครับ หนองนั้นมีปลาพี่น้อง <laughs> ครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ สมราคาที่คำเว้าของกรรมการมันอยู่ครับ 400 ตัว ปล่อยปลาบึกไป เบิ่งแต่เงี่ยงติครับพี่น้อง นี่แหละครับ จำเพิ่นไว้เด้อครับเด้อ คันหนองใดเห็นเพิ่นหนองนั้นมีปลา <laughs> คันหนองบ่มีปลาส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยไป เอามารอลุ้นเซียนท่านอื่นกันก่อนครับ ในระหว่างที่เพิ่นกำลังปลด คงต้องใช้เวลาเนาะว่าเนาะ ฮะ
พื้นนี้ไงบ่ถือ พื้นนี้ไง พื้นนี้นะมันขาด 56 โลอยู่บึง
โอ้ นี่บ่ครับ บัดนี้นี่ให้เอามาพื้นเดียวบัดนี้ <laughs> โอ้ เอาในพุ่นก็มีนะครับเนาะ เพิ่นหาเงี้ยงแล้วจังมาให้อีแม่ปลดผ้า จังแล้วๆ จังเอาลงไป เอาเนาะ นั่น เราก็ยังเข้าคือเก่าครับ ปานสิมัน โอ้ย พี่น้องครับ สะดุ้งกระเดื่องครับ ขึ้นมาแต่ละเที่ยว่าเป็นน้ำเดือดครับ ฟดบ่มๆ เลยละครับ เอ้ย คนครับ โอ้โห รวบเลย เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด กระดุ้งกระเดื่อง โอ้โห ปลาช่อนใหญ่ก็ได้ครับ ปลาค่อ ปลาหยังก็ได้ครับ
บัตรก็ละว่านแหน่ะ บัตรไป บัตรไป เป็นหยัง คือว่าญาติปลาผู้เขาเจ้าซื้อบัตร เขาว่าจะเข้าบ้านที่ล่ะ ผู้คนซื้อบัตร เอาเปรียบผู้เขาเจ้าซื้อบัตรเนาะ บัตร ญาติบัตร มันบ่สมควรจะเข้าเฮ็ด บัตรที่จังหวัด เขาเจ้าเสียเงินเอาเขาแน่ บัตรบ่ซื้ออย่าเข้ามาบ้าน กรรมการก็สร้าง กรรมการเอาเงินเขาเจ้าไปบ้านน่ะ เอาเงินเขาเจ้ามาลงบ่ กรรมการก็อย่าเฝ้า กรรมการบ่ได้ซื้อบัตรเนี่ย กรรมการบ่ได้ซื้อบัตร มาญาติปลาผู้เจ้าซื้อบัตรจังได๋ มาวางใส่แม่ มาวางใส่แม่ เอามาสิไปจ้างมานี่ ผู้เจ้าซื้อบัตรหนึ่งบ้าน เอาปลาบ่ทันได้ค่อยหยังอยู่กับความบ่ซื้อบัตรมาบ้านล่ะ
แม่นแล้ว แม่เจ้าความเจ้าแล้วเว้าเลย
ผู้เจ้าเสีย